สวัสดีครับ มื้อนี้สิมาแนะนำเจ้าของ แม่นบ่ กูเว้าถูกบ่
สิมาเคลียร์ข้อยหยัง ถูกผิดก็เว้าไปโลด บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวๆ เจ้าคือขาวแท้ อยู่ข้างเจ้าข้อยคือดำขี้หลี
เอ้า กูมักคนดำเนาะ ถ้ามึงเกากู มาสิเอา ข้อยชื่อจีบอย เป็นผัวอีนี่ อีนี่ <laughs> มันบ่เคยสอนข้อยเว้าอีสาน ว่าแต่มาสอนเลย เว้าบ่เก่งปานใด ข้อยอายุ บอกได้บ่วะ
จักแล้ว แล้วแต่เจ้าแล้ว อายุเจ้าเนาะ สิมาถามข้อยเฮ็ดหยัง สิบอกก็บอกแต่ว่าเจ้าของเฒ่า เจ้าของหนุ่ม งึด เฮ็ดหยังสิถามมาซุแนว ยังว่าให้มาแนะนำตัวเจ้าของ
บ่บอกก็ได้ บอกแต่ว่าหัวใจยังหนุ่มอยู่เด้อ
เออ
เออ ฝากเนื้อฝากตัวแหน่เด้อ มันหยัง นี่ก็บ่เว้า
เอาใจข้อยเว้าหยัง แต่ข้อยนั่งฟังเจ้าข้อยก็เมื่อยแต่บ่แฮงเหรอ
ให้กูเว้าหยังอีก บอกมา บังคับถ้ากูเว้า บังคับถ้ากูตำบักหุ่ง
เอา ซ่อยกันทำมาหากินตั๊วพ่อใหญ่ เขาบ่ได้ไล่เจ้าไปไถนาเกี่ยวหญ้าให้งัวก็ดีปานใดแล้ว สิเป็นบ่ครีเอเตอร์น่ะ ห่วย
ป๊าด กูว่าคำเดียว อีนี่แท้ว่าแม่นปาก
พักก็พระกับแม่ชีนี่ล่ะ กูนี่ล่ะแม่ชี จั่งใดก็ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ครอบครัวเฮาแหน่เด้อ อ้ายลาวก็เฮาแต่หัดเว้าอีสานจ้า เฮาแต่สอนให้ลาวเว้า สอนให้ลาวเฮ็ดคอนเทนต์ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ เนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม <laughs> ให้แหน่เด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณแม่
ขอบคุณครับ